สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ วันนี้นะคะพวกเรา
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
พวกเรามาออก Clinic Surinbest Care ค่ะ
เพื่อติดตามโครงการ surinbest.com
ค่ะ ติดตามกันได้เลยค่ะ
ทอผ้าขาวม้าบ้านทับน้อยของแม่สมหวังหมื่นขัน เริ่มแรกก็แม่สมหวังแกคิดค้นลวดลายเอง แล้วก็ชักชวนสมาชิกในกลุ่ม 15 คน หนึ่งในนั้นก็จะมีช่างที่เป็นตัดเย็บเสื้อ แล้วก็กางเกง กระเป๋าสตางค์เป็นย่าม เพื่อที่จะให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านทับน้อย ในเร็วๆนี้ก็จะมีการออกแบบตัดกางเกงเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านทับน้อย
สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลทับใหญ่ก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ให้ทางกลุ่มทอผ้า ฝ้ายของบ้านทับน้อยหมู่ที่7นะครับได้ดำเนินการของทำของชำร่วยต่างๆ แล้วก็จะลงใน surinbest นะครับ .com ถ้ามีความต้องการก็ตามนี้นะครับ ทุกเวลานะครับ แล้วก็เยี่ยมชมได้ที่บ้านทับน้อยนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
อยากให้คุณแม่สมหวังนะคะเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อโครงการสุรินทร์เบสหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอรัตนบุรีที่แนะนำให้เข้าสุรินทร์เบสแล้วก็ภูมิใจมาก แล้วก็ขอบคุณไปยังพาณิชย์จังหวัด แล้วก็ท่านผู้ว่าจังหวัด แล้วก็ท่านนายกอบตตำบลทับใหญ่ค่ะ ภูมิใจในสุรินทร์เบสแล้วก็วันนี้ก็ดีที่ได้ขายของในสุรินทร์เบส
ที่ท่านสุรินทร์เบส .com ใช้ง่ายไหมคะ
ใช้ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เราเข้ามากดในเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ สแกน QR code ค่ะ แล้วก็จะทำให้เรา ขายง่ายขายคล่องค่ะทำให้เรามีรายได้กระจายไป
พวกเรา
ทุกครัวเรือนค่ะ
ทอผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าแปรรูปบ้านทับน้อย ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนตลาดออนไลน์ตลาดของดีเมืองสุรินทร์ สุรินทร์เบส .com